สวัสดีค่ะล็อตนี้มาทำกล้วยตากกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่สุกมากๆเลยเนาะก็ได้ประมาณ10กว่าลูกนะคะ ถึงเกือบ20 ลูก อันนี้ก็ปอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รองกระดาษนะคะ ตอนนี้นำลองใช้รองกระดาษ เพราะว่านำเป็นตะแกรงที่มีฝาแบบนี้ แต่ว่าสีสันเขาแบบจี๊ดจ๊าดเหลือเกินเนาะก็เลยต้องรองกระดาษกับตัวกล้วยนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เขาสัมผัสสีโดยตรง เดี๋ยวล็อตนี้ได้ทำกล้วยตากทานอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยที่มีการตากกล้วยตากไว้นะคะ ก็ยังได้ ไม่แห้งนำมองว่ายังไม่แห้งพอเนาะเดี๋ยวต้องรอให้แห้งกว่านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเซตใหม่นะคะ เดี๋ยวลองมาทำกล้วยตากกันรอบต่อๆไป อันนี้ก็จะเป็นรอบที่ 5 6 7 8 แล้วค่ะ ได้เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็เวลาที่เรามีกล้วยเนาะนำบ้านนำใช้แต่กล้วยน้ำว้านะคะ เวลาที่เรามีกล้วยเยอะ เราก็สามารถที่จะนำมาตาก แล้วก็เก็บไว้ทานได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็กล้วยตากนี่ให้พลังงานสูงมากๆ แล้วก็น้ำตาลที่ได้จากเขาเนี่ยจะเป็นน้ำตาลที่ดีนำมองนะคะว่าเป็นน้ำตาลที่ดีจะไม่ซึมเข้าสู่ร่างกายเร็วเกินไปนะ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มาจากกล้วยยังมีไฟเบอร์ มีวิตามินเกลือแร่เนาะไม่ใช่น้ำตาลจากอุตสาหกรรมที่เข้าสู่ร่างกายแล้วเร็วมากๆนะคะ ลองดูค่ะ อันนี้เป็นกล้วยตากเดี๋ยวไปตากก่อนวันนี้แดดดีนะคะ ก็เดี๋ยวตากกล้วยตากเอาไว้ทานกันค่ะ